เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวสุดระยับใจ ที่เคยเกิดขึ้นในมวลมนุษยชาติ อาร์ โอ วี ได้มีการปรับ โมเดลของติ๋วเซียน ให้มันเล่นง่ายขึ้น เรื่องราวแห่งความชิบหายนี้ เป็นเรื่องจริงไม่มีตัวแสดงแทน ท่านจะได้รับความรับชมความพินาศความบรรลัยของติ๋วเซียนณบัดนี้ ติ๋วเซียนได้เดินไปช่วยพรรคพวกแต่พรรคพวกของเธอนั้นโง่เขลาสิ้น โดยเฉพาะเทโอนาถ ที่ยืนโคตรแหลม ติ๋วเซียนหมดปัญญาถึงจะได้รีโมเดลใหม่ก็ตาม มันก็ไม่ช่วยหาอะไรเลยเมื่อมีเพื่อนโง่ๆแบบ ติ๋วเซียนได้เคลียร์ creep เลนกลางแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ได้มีการประทะคุยที่เลนล่างติ๋วเซียนได้บุกหน้ามาถึง และได้แช่แข็งและใช้ ulti ที่ปรับมาใหม่ อย่างโหดเหี้ยมอย่างไร้ความปราณี ถึงกระนั้น ติ๋วเซียนก็ยังยืนแทงให้เพื่อนให้มาลอนนั้นทำ damage อย่างรัวอย่างไร้ความปราณี โอ้โห นี่เธอยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า เธอยืนรับความเจ็บปวดความรวดร้าวแทนมาลอตแทนที่จะเป็นมาลอตนั้นยืนรับ damage และนี่ก็คือความโหดเหี้ยมของติวเซียน เธอ ได้ใช้ ulti อัดหน้าใส่มาเกงกา ที่ไม่มีทางสู้แม้แต่นิดเดียว นี่ก็แสดงถึงความตอกย้ำถึงความอำมหิตของติวเซียน ติวเซียนไม่รอช้า เธอได้แช่แข็งแวนเฮลซิงกับชิปอย่างโหดเหี้ยมและอำมหิต เธอไม่รอช้าอีกครั้งหนึ่งเธอกาง ulti ดักหน้าชิปเสียชีวิตโดยเทวนาถ ซึ่งครั้งนี้เทวนาถเธอก็ฉลาดขึ้นมาเป็นกลอง หลังจากนั้นติวเซียนได้จะเดินกลับเลนกลาง แต่ก็ได้พบเจอกับมาเกงก้า เธอไม่รอช้าเธอไล่ฆ่ามาเกงก้าอย่างโหดเหี้ยม และในความปราณี ถึงกระนั้น เทวนาถ ก็สิ้นชีวิตไปเสียแล้ว เหลือเพียงแต่คิสซี่ก็เสียชีวิตตาม เธอได้ทำใจและคิดกันดีแล้วเธอต้องหนีอย่างสุดชีวิตไก่น้อยตัวนั้น โกรธแค้น ที่เทวนาถนั้นสังหารและมีคนร่วมมือนั่นคือติวเซียน แต่โชคดีไปในครั้งนี้ติวเซียนหนีรอดมาได้ ในระหว่างเธอได้ยืนสงบนิ่งอยู่ที่เลนกลาง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นชิปได้อมแหวนแล้วมาปล่อยกลางป้อม แหวนนั้นทำตัวไม่ถูกได้วิ่งหนีสุดชีวิตถึงกระนั้น ติวเซียนก็ไม่รอช้าที่จะตามสังหาร แน่นอน แหวนถูกไบรท์สังหารและตามด้วยเทวนาที่สังหารชิปและมาเงกา double kill โดยเทว นี่เป็นการตัดสินใจโง่ๆของชิป อีกครั้งหนึ่ง ที่ส่งผลตลอดทีมให้เสียป้อมกลางไป และอีกสิ่งที่เธอนั้นทึ่งที่สุดนั่นคือเทวนาถ เธอพัฒนาฝีมือขึ้นมาเป็นกลองจากต้นเกมที่เดินก็โง่แหลมๆแบบนั้นเธอเหลือเชื่อ โอ้โห นี่มันอะไรกัน คนเรามันจะพัฒนาเร็วได้ขนาดนั้นเลยหรือ หลังจากนั้นไม่นาน ชิปได้เปิด teamfight และสังหารอาริส เทวนาถและติวเซียนแตกกระเจิงติวเซียนถูกสังหาร นี่เป็นความตายครั้งแรกที่ติวเซียนนั้นได้ลิ้มรส ถึงความเครียดแค้น และความน่ากลัวของความตาย เธอกลับมาจากนรก เธอและพรรคพวก ได้ยกทัพมาเลนกลางเพื่อเปิด teamfight เพื่อแก้แค้นจากครั้งที่แล้ว เปิดกลาง ติวเซียนได้ใช้ ulti กลางวงอันหนาวเหน็บใส่ ติวเซียนคิววันเดอร์วูแมน อย่างโหดเหี้ยมถึงเธอจะเป็นผู้หญิงด้วยกันและตามด้วยแวนที่เดินโง่ๆออกมา และมาเกงก้าก็ถูกเก็บโดยเทวนาที่พัฒนาฝีมือมาเป็นสิบเท่าและเธอยัง triple kill อีก โอ้โห นี่มันอะไรกัน นี่เป็นความทึ่งครั้งที่สองของติวเซียนที่มีต่อเทวนาถ เธอและเทวนาถไม่รอช้าที่จะสังหารป้อม และ creep ตัวน้อยนั้นอย่างไร้ความประหลาด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทีมตรงข้ามต้องการงูสิงเพื่อเพิ่ม buff และพลิกเกม ติวเซียนไม่รอช้ายัด ulti เข้าไปกลางวงและตามด้วยแช่แข็ง อย่างโหดเหี้ยมและความตนีและสังหารบุคคลไปมากมาย เทวนาถไม่รอช้าเธอกระหายนั่งดิ่งเลือด เธอสังหารเวลเฮลซิง และตามไล่ล่ามาเกก้า อย่างไร้ความประหลาด และตามด้วยวันเดอร์วูแมน ที่ไม่มีทางสู้ อาริส เป็นผู้ปิดชีพวันเดอร์วูแมนและเหลือผู้อยู่รอดเพียงสองคนนั่นคืออาริสและติเซียน หลังจากที่ทีมศัตรูนั้นได้ buff งูสิง ก็ได้เกิดความห้าวหาญและตามไล่ล่าอาริสแต่ถึงกระนั้น ในความห้าวหาญนั้นก็มีความโง่เขลาอยู่โดดมาคนเดียวแบบนั้นมันก็เสร็จสิครับถูกเทวนาถสังหาร ด้วยความโง่เขลานี้ จึงทำให้ทีมนั้นเกิดความสมานสามัคคีมากขึ้น อย่างไม่มีเหตุผล หลังจากนั้น ติวเซียนก็ไล่ล่าแวนเฮลซิงอย่างโหดเหี้ยมและอำมหิต เธอไล่คิวผู้คนไปมากมาย แต่ถึงกระนั้น เธอก็ยังไม่เว้นแม้แต่ creep น้อยตัวประหลาดที่ไม่มีทางสู้ อลิสก็เช่นกัน ถึงเธอจะไม่มี damage มากพอ เธอก็ยังสังหาร creep อย่างโหดเหี้ยม และไร้ความปราณี ที่จริงตำแหน่งนี้ควรเป็น fighter ที่หากที่ต้องมาดักไม่ใช่ mage กับ support เพราะมันช้าเกินไป และแล้วตำนานติ๋วเซียนก็จบลงแบบงงงงงวย แบบบอกไม่ถูกว่าชนะจาก และตำนานติ๋วเซียนก็ขอจบลงไว้ณที่นี้ ท่านผู้ใดที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็ขอความกรุณากด subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ